ข่าวด่วนนะทุกคนเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแห่ส่งกำลังใจไปถึงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันแบบรัวๆนะครับเรียกได้ว่าการทำงานทุกที่ล้วนแล้วแต่มีอุปสรรคครับทุกคนเมื่อเช้านี้น่าจะเป็นรถขนเครื่องปั่นหรือเปล่าครับทุกคนเป็นทีมงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงติดหล่มที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับซึ่งคืนนี้นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนเนี่ยจะไปชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่โรงเรียนโพวงวิทยาอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับและเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจได้มีการอัพรูปนะทุกคนเป็นรถขนอุปกรณ์นะทุกคนการทำงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่กำลังเดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับเป็นรถเนี่ยติดหล่มลงไปที่ล้อฝั่งขวานั่นเองครับทุกคนเพราะว่ารถเนี่ยค่อนข้างหนักเนาะแล้วถ้าไปเจอดินที่มันแบบมันยวบอะครับทุกคนหรือว่ามันมันยังไม่ได้เซ็ตตัวใช่ไหมครับทุกคนมันก็จะกลายเป็นว่ารถเนี่ยติดหล่มแบบนี้เลยครับอ่ากลายเป็นว่าเมื่อเช้านี้นะครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้รับกำลังใจแบบรัวๆเลยครับทุกคนและเมื่อคืนนี้อย่างที่บอกว่าฝนตกนะครับไม่สามารถทำการแสดงได้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็อดชมแล้วทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับทางทีมงานเนี่ยได้มีการตั้งเวทีกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามครับทุกคนสำหรับเมื่อคืนนี้ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามนั่นเองครับและแน่นอนว่าวันนี้นะครับทีมงานก็เดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษต่อนั่นเองครับทุกคนโอ้โหนะครับติดหล่มแบบนี้เลยครับทุกคนเนี่ยแต่ว่าดินมันไม่น่าจะเป็นอะไรมากเนาะดินคือไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามันน่าจะเป็นดินที่ยวบลงไปนะครับก็เลยทำให้รถเนี่ยติดนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะแน่นอนครับว่าวันนี้สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงอยู่ที่โรงเรียนโพวงวิทยานะครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็ว่างยาวเลยสองวันครับทุกคน สิบแปด สิบเก้า นี้ก็ต้องมารอดูกันว่าพ่อโจเนี่ยจะพาลูกสาวทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะเป็นการพักผ่อนนะครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วก็วันที่ ยี่สิบ ยังปักหลักอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับทำการแสดงอยู่ที่หน้าที่ว่าการอำเภอปรางกูนะครับจังหวัดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ยาวเลยครับทุกคนเนาะมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เห็นบอกว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยมี on tour ที่กรุงเทพมหานครด้วยเนาะประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับแล้วก็มีนางเอกอ๋อมแอมละไมแสงทองเพชรบ้านแพงนะครับ มีพระเอกออฟสุรพล แล้วก็มีศิลปินหลายคนเลยจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยมาทำการแสดงที่กรุงเทพด้วยแต่ปรากฏว่าหลายคนถามถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงใช่ไหมครับในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นี้ก็ปรากฏว่าพ่อโจเนี่ยออกมาแจ้งเตือนแล้วว่าอุ๋งอิ๋งมีการถ่ายทำภาพยนตร์นี้นะครับทุกคนเป็นผลงานชิ้นโบแดงของลูกสาวนั่นก็คือการถ่ายทำภาพยนตร์หอบฝันนั่นเองนะครับหลายคนก็คือเฝ้ารอแล้วก็รอคอยจะรับชมนั่นเองนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามบรรยากาศการเปิดกล้องบรรยากาศการบวงสรวงนะครับว่าบอสโจเนี่ยจะจัดขึ้นมาแบบไหนนะทุกคนสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ยาวมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เลยครับทุกคนอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหนองหงส์นะครับถนน คู่ขนานหน้าตลาดอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็คือยิงยาวไปเลยครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงอีกทีเนี่ยวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด ครับทุกคนที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นคิวของป๋าช่วยพาม่วนจองเอาไว้ครับวันที่ ยี่สิบเก้า ครับทุกคนอยู่ที่รีสอร์ทคอรี่วิลล่านะครับทุกคนเขาใหญ่ เก้าเก้าเก้า นะครับอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ยาวมาถึง สามสิบ ครับทุกคนเป็นคิวของกำนันแกะที่ได้มีการจองคิวเอาไว้เห็นพ่อโจบอกว่าคิวเขาดาวนะทุกคนมีหลุดด้วยนะใครที่อยากจะได้มหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงเนี่ยก็สามารถนะครับไปจับจองกันได้เลยครับทุกคนโทรไปเบอร์ซ้อนุชแล้วก็บอสโจยมนินกันได้เลยนะครับทีนี้ก็จะมีบางคอมเมนต์เนาะเวลาที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยอ่านข่าวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลาแบบมีปัญหารถติดฝนตกอะไรต่างๆก็จะมีบางคอมเมนต์ที่เข้ามาคอมเมนต์ว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ผิดคายอ้อหรือเปล่าทุกคนครับคือตก ทั่วภาคอีสานนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าทั้งหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ที่ไม่สามารถทำการแสดงได้และหมอลำเล็กหมอลำน้อยใหญ่ครับทุกคนที่ประกาศยกเลิกเมื่อคืนนี้นะครับอุ้มอิ้มเลื่อนฟีดดูทางภาคอีสานนะครับคอนเสิร์ตหลายพื้นที่คือยกเลิกเพราะฉะนั้นถ้าผิดคายอ้อก็คือผิดทั้งภาคอีสานเลยสำหรับเมื่อคืนนี้นั่นเองนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็ส่งกำลังใจให้กันดีกว่าครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแล้วก็มารอติดตามกันผลงานด้านหน้าเวทีต่างๆรวมถึงผลงานอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยที่กำลังจะมีผลงานเพลงคู่กับพ่อโจของเรานั่นเองครับทุกคนหลายคนบอกว่าอยากจะชมอยากจะเชียร์คันมือแล้วอยากจะปั่นวิวแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับเพลงคนใจเกินร้อยหรือเปล่าเห็นพ่อโจเนี่ยโพสต์แคปชั่นว่าเป็นเพลงคนใจเกินร้อยน่าจะเป็นเพลงที่แบบให้กำลังใจแฟนคลับหรือเปล่าครับอันนี้ก็ต้องมารอติดตามชมกันเนาะสำหรับผลงานเพลงใหม่ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจนั่นเองนะครับอ่ะวันนี้นะครับขอคนละหนึ่งกำลังใจหน่อยครับทุกคนเนาะส่งตรงไปถึงทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหน่อยนะครับรถติดหล่มแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับเนาะวันนี้ก็ที่โรงเรียนโพวงวิทยานะครับจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆเนาะก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆเลยก็แล้วกันนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับทุกคนแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอุ้มอิ่มข่าวกระแสแล้วก็ในช่วงนี้เนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองก็มีงานแทบจะทุกวันเลยทีเดียวนะครับทุกคนก็นั่นแหละครับการทำงานย่อมมีอุปสรรคเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ไหนก็แล้วแต่หรือว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็แล้วแต่ครับมีปัญหาเสมออย่างล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นทางด้านหมอลำใจเกินร้อยใช่ไหมครับที่รถเนี่ยติดหล่มเช่นเดียวกันนะครับทุกคนใจเกินร้อยนี่แหละก็โดนเหมือนกันนะฮะตอนอันนั้นคือหนักเลยจนไม่สามารถไปทำการแสดงได้เลยนั่นเองครับทุกคนเนาะก็นี่แหละครับปัญหามีอยู่ทุกที่นะครับไม่ใช่การผิดคายอ้อหรือว่าอะไรแต่อย่างใดเพราะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขา อยู่ในศีลในธรรมอยู่แล้วนะครับบอสโจเองก็เป็นผู้นำทีมงานที่ค่อนข้างที่จะมีระบบระเบียบนะครับเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับทุกคนกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองครับส่งกำลังใจไปให้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวท้ายคลิปนี้นะครับจะเอารูปภาพบรรยากาศที่ทีมงานเนี่ยกำลังมีการนำรถนะครับขึ้นมาให้ได้อยู่นะครับทุกคนให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ